ครับ ปวดหลังนะครับ มีคนสอบถามมามากนะครับว่าให้กดจุดไหนนะครับ ให้กดจุดฝ่าเท้าจุดนี้จุดเดียวเลยนะครับ กดเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือกดย้ำๆนะครับ จุดนี้นะครับ นี่ฮะปวดหลังนะครับ นะฮะ กล้ามเนื้อของฝ่าเท้ามัดนี้เลยนะครับ กดทั้งหมดนะครับนี่ครับ กดเลยนะครับ ปวดหลังนะครับ กดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ เอ่อกล้ามเนื้อเท้ามัดนี้นะครับ กดอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเลยนะครับ อันนี้คือปวดหลังนะครับ นี่ฮะปวดหลังนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกดที่หลังก็ได้นะครับ ให้กดที่จุดนี้นะครับ กดจุดนี้เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ
ปวดหลังร้าวลงขาเป็นกระดูกทับเส้น มาดูท่าดันหมอนรองกระดูกของหมอมีเพียงแค่สามท่าลองมาทำตามกันดูนะครับ สวัสดีครับผมหมอประชาโรจน์ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ท่าที่หนึ่งให้เราทำการนอนคว่ำแบบนี้นะครับ คนไข้อยู่ในท่านอนคว่ำและหลังจากนี้ให้ตั้งแขน เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ ยังนอนคว่ำอยู่ พอต่อมาปุ๊บให้ทำการยกตัวขึ้นนะครับ พอในระหว่างยกตัวขึ้นตรงหลังเนี่ยจะรู้สึกตึงๆหน่วงๆค้างไว้เลย สามสิบ วินาทีแล้วเอาลง ท่าที่สองอันนี้จะเป็นท่านอนหงายนะครับ ให้เรานอนหงายแบบนี้ตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็เอามือแนบลำตัว หลังจากนั้นปุ๊บให้ยกสะโพกขึ้นนะครับ ตั้ง สี่สิบห้า องศา นับ หนึ่งถึงสามสิบ วินาทีแล้วลง ต่อไปท่าที่สามท่านี้นะครับจะคล้ายกันเลย ให้เราทำการวางเลขสี่ที่ขาอย่างนี้นะครับ ตั้งขาวางเลขสี่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ แล้วเราตั้งขาขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราเอามือจับไว้ตรงบริเวณใต้เข่าแล้วดึงเข้าหาตัวนะครับ ไม่ต้องดึงมาก เอาแค่รู้สึกตึงพอ มันจะรู้สึกตึงตรงขาข้างนี้มากนะครับ ที่เราวางเลขสี่ตึงค้างไว้เลย นับ สามสิบ วินาที แล้วก็ผ่อน ทุกท่าที่หมอให้ไปทำเป็นเซต เซตละห้าครั้ง ทำวันละ สามถึงห้า เซต หรือถ้าว่างมากพอ หมออยากให้ทำทุกๆชั่วโมงเลย อย่างน้อยชั่วโมงละเซต หากเพื่อนๆท่านไหนได้ลองทำแล้วนะครับ ยังไงก็